เรื่องราวจากทั่วโลก ที่จะทำให้คุณเปิดมุมมองทางความคิด และเข้าใจในสิ่งที่เป็น เล่ารอบโลก โดยปิติสีแสงนาม
ผู้ฟังที่รักทุกท่านขอต้อนรับสู่รายการเล่ารอบโลกทาง ThaiPBS Podcast โดยผมปิติศรีแสงนามนะครับสำหรับเพลงที่คุณผู้ฟังได้ยินได้ฟังจบลงไปนั้นก็เป็นเพลงกล่อมลูกนะครับของชาวกัมพูชานะครับหรือว่าชาวเขมรอย่างที่คนไทยเรียกกันนะครับ Podcast ตอนที่แล้วผมเล่าเรื่องของเพลงกล่อมลูกแล้วก็ชุมชนชาวจีนนะครับผ่านทางเพลงกล่อมลูกที่ชื่อว่าอ่องกิงก้องนะครับแล้วก็เชื่อว่าคนไทยเชื้อสายจีนแต้จิ๋วหลายๆคนก็คงจะคุ้นชินกับเพลงนี้ เอ่ออย่างที่เราคุยกันไว้ค้างไว้ตั้งแต่สองตอนที่แล้วนะครับเราบอกว่าการกำเนิดขึ้นมาของกรุงเทพมหานครแล้วก็ทำให้มหานครแห่งนี้กลายเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ของโลกนะครับของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการค้าขายมันเกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มของคนหลากหลายชาติพันธุ์นะครับแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นกรุงเทพนะครับเป็นเมืองหลวงของราชอาณาจักรแห่งนี้วันนี้เราก็จะพูดถึงกับอีกชุมชนหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นชุมชนใหญ่นะครับแล้วก็มีส่วนอย่างมากในการที่จะสร้างความเป็นไทยขึ้นมาด้วยนะครับนั่นก็คือชุมชนเขมรหรือว่ากัมพูชา แน่นอนว่าชาวเขมรกับชาวไทยเนี่ยมีเชื้อสายสืบสัมพันธ์กันมาต่อเนื่องยาวนานนะครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับอย่าลืมว่าในการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็เกิดขึ้นจากสองราชวงศ์ใหญ่ที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนั่นก็คือละโวอโยธยาซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็ใกล้ชิดกับอาณาจักรพระนครนะครับของประเทศที่ปัจจุบันนี้กลายเป็นเขมรหรือว่ากัมพูชานะครับเอ่อเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่ชาวละโวอโยธยาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่มาสร้างกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็จะพูดภาษาเขมรนะครับในขณะที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาก็แน่นอนนะครับอาณาจักรสุพรรณบุรีนะครับก็เข้ามารวบรวมกันด้วยแล้วก็ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเป็นกรุงศรีอยุธยาที่เป็นเมืองหลวงแห่งแรกของราชอาณาจักรแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ในรั้วในวังเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อตามแบบเขมรถูกต้องไหมครับอย่างเช่นเรารับเรื่องของรามายณะที่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นรามเกียรติ์ที่เราเคยคุยกันไปแล้วใน Thai PBS Podcast เล่ารอบโลกเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่รับมาจากเขมรหรือกัมพูชาเช่นเดียวกับประเพณีการเล่นโขนนะครับก็รับมาจากเขมรและกัมพูชารวมถึงภาษาที่ใช้พูดในรั้วในวังที่เราเรียกว่าคำราชาศัพท์นะครับหรือ concept ในเรื่องของเทวราชาที่เปรียบเสมือนหัวหน้าของราชอาณาจักรเนี่ยเป็นเทพสมมุตินะครับที่ลงมาจุติบนโลกตามความเชื่อแบบพระรามเนี่ยก็รับมาจากชาวเขมรหรือว่ากัมพูชาด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาจนถึงสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับหรือว่ากรุงเทพเนี่ยนะครับชาวเขมรเองก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มคนนะครับที่มีการอพยพย้ายถิ่นเข้ามาอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันนี้หรือว่าสยามในอดีตเป็นจำนวนมากนะครับต้องอย่าลืมนะว่าในช่วงของกรุงธนบุรีที่เป็นเมืองหลวงของราชอาณาจักรแล้วก็ต่อเนื่องถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะครับประเทศไทยเราเพิ่งผ่านศึกสงครามกับทางฝั่งพม่าและทางฝั่งพม่าเนี่ยก็ทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยแตกในปี สองสามหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นตลอดช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็กรุงธนบุรีเนี่ยภารกิจหลักอย่างหนึ่งก็คือต้องรับศึกพม่าและเมื่อต้องตั้งยันรับศึกพม่าสิ่งที่ในหลวงทั้งพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งห่วงกังวลมากที่สุดรวมถึงในหลวงรัชกาลที่สองแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่สามด้วยก็คือการห่วงกังวลว่าถ้าเอาแต่มัวภาวะพะวงกับศึกพม่า มันอาจจะเปิดช่องทางด้านตะวันออกให้กองทัพของเขมรเนี่ยยกกลับเข้ามาตีก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ตลอดรัชกาลของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับแล้วก็ตลอดรัชกาลของในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนะครับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าเนี่ยจะมีการที่ประเทศไทยเราส่งกองทัพเข้าไปเพื่อที่จะปราบปรามอาณาจักรเขมรนะครับแล้วก็กวาดต้อนเทครัวผู้คนเหล่านี้มาอยู่ในกรุงเทพมาอยู่ในกรุงธน เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นเสมอๆนะครับว่าอิทธิพลของสยาม อิทธิพลของกรุงเทพ อิทธิพลของธนบุรีเนี่ยเข้าไปอยู่เหนืออาณาจักรเขมรอยู่เป็นระยะระยะนะครับแล้วก็มีเจ้านายเขมรหลายพระองค์นะครับก็เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับในคราวที่มีปัญหาการเมืองภายใน ในหลวงของเราในอดีตเองนะครับก็ทรงพระราชทานที่ดินเพื่อให้คนเขมรเหล่านี้นะครับแล้วก็เจ้าเขมรเหล่านี้เนี่ยได้สร้างวังได้สร้างชุมชนอยู่ในประเทศไทยอยู่ด้วยโดยปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับชาวไทยเชื้อสายเขมรที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะแบ่งออกมาได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเขมรบนนะครับหรือว่าเขมรถิ่นไทยเขมรบนหรือว่าเขมรถิ่นไทยก็คือคนเชื้อสายเขมรที่อยู่ในแนวชายแดนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนใต้ของประเทศทาง ตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านใต้นะครับก็อย่างเช่นสุรินทร์อุบลนะครับของประเทศไทยนะครับลงมาจนถึงทางด้านตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นแถวแถวตะวันออกเฉียงเหนือใกล้ชายแดนไทยกัมพูชาปัจจุบันนี้เนี่ยคนเหล่านี้ก็จะเป็นคนกลุ่มที่เราเรียกว่าเขมรถิ่นไทยหรือว่าเขมรบนนะครับในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเขมรที่อยู่รอบๆตนเลสาบหรือว่าทะเลสาบขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เขมรที่อยู่ที่ปัจจุบันนี้ก็คือพนมเปญนะครับที่ถูกเทครัวเข้ามาเขมรกลุ่มนี้เราจะเรียกว่าเขมรอพยพหรือว่าเขมรพลัดถิ่นนะครับชุมชนชาวเขมรส่วนใหญ่ที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับตามกลุ่มความเชื่อกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มชาวเขมรหรือว่าคนกัมพูชาในปัจจุบันนี้ที่นับถือพระพุทธศาสนาแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนเขมรที่เข้ารีตกับบาทหลวงต่างๆแล้วก็นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเพราะฉะนั้นชุมชนชาวเขมรก็จะแยกตัวออกอย่างชัดเจนนะครับระหว่างเขมรพุทธกับเขมรคริสต์นะครับชุมชนเขมรพุทธเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชุมชนเขมรที่ตั้งอยู่ริมคลองรอบกรุงครับกลุ่มเหล่านี้เทครัวมานะครับสมัยที่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเข้าไปปราบเขมรนะครับต่อจากนั้นก็ส่งให้วังหน้านะครับเจ้ากรมพระราชวังบวรสุรสีหนาถเนี่ยไปกวาดครัวเทครัวกลับมาด้วยนะครับกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็เข้ามาแล้วก็อยู่ในรอบๆพระนครนะครับแล้วก็มีปรากฏหลักฐานด้วยว่าในสมัยของรัชกาลรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็มีการ เรียกเกณฑ์แรงงานเขมรเหล่านี้นะครับจำนวนเรือนหมื่นคนเลยเพื่อที่จะมาทำหน้าที่ขุดคูเมืองพระนครฝั่งตะวันออกนะครับขุดคูเมืองฝั่งพระนครตะวันออกก็แน่นอนครับเริ่มตั้งแต่แถวแถวคลองหลอดนะครับก็คือใกล้ๆสนามหลวงนะครับคลองหลอดยาวไปจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือวัดสังเวชวิทยารามนะครับวัดวัดวัดสังเวชวิทยารามเนี่ยสมัยก่อนก็เรียกว่าวัดบางลำพูนะครับก็คืออยู่ทางด้านบางลำพูที่ไปออกแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ก็จะเป็นคลองคูเมืองทางฝั่งตะวันออกนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังมีป้อมนะครับมหาการนะครับก็ยังมีแนวกำแพงเหลืออยู่ตรงแถวแถววัดบวรนิเวศนะครับก็เราก็จะเห็นคลองตรงนี้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นคลองคูเมืองพระนครนะครับปัจจุบันนี้เรียกว่าคลองรอบกรุงเพราะฉะนั้นเมื่อขุดคลองเสร็จชาวเขมรเหล่านี้ก็ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่แถวๆนี้แหละครับปากคลองหลอดริมคลองรอบกรุงนะครับแล้วก็นอกกำแพงพระนครในบริเวณนี้พอมาถึงสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สี่นะครับก็มีการเกณฑ์แรงงานเขมรอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมาขุดคลองในส่วนที่ต่อยอดออกไปอีกนะครับขยายเมืองออกไปเปิดพื้นที่ใหม่ทางด้านคลองที่เราเรียกว่าคลองผดุงกรุงเกษมคลองผดุงกรุงเกษมก็เราคงจะนึกออกนะครับหลังทำเนียบรัฐบาลถูกไหมครับต่อยาวมาจนถึงหลังสถานีหัวลำโพงนะครับแล้วก็ทำให้ชาวเขมรเองก็ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่รอบๆคลองผดุงกรุงเกษมด้วยนะครับนอกจากขุดคลองแล้วนะครับแรงงานเขมรยังมีความสำคัญมากเลยนะครับในการที่จะเข้ามาร่วมก่อสร้างอาคารสถานที่ต่างๆในเขตที่ปัจจุบันก็คือเขตพระนครนะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชวังไม่ว่าจะเป็นวัดนะครับรวมถึงแน่นอนเกณฑ์เข้ามาเป็นกำลังพลในการที่จะรักษาบ้านเมืองในยามสงครามด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับนอกจาก ชาวเขมรที่ถูกอพยพเข้ามาเทครัวเข้ามาแล้วเนี่ยหลายๆครั้งนะครับเจ้านายเขมรเองก็ เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารแล้วก็ถูกเทครัวเข้ามาอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในสมัยของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยนะครับในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็มีเจ้านายเขมรย้ายเข้ากรุงเทพมหานครนะครับหลังจากที่มีความขัดแย้งภายในราชสำนักเป็นจำนวนมากนะครับโดยเจ้านายเขมรที่ขึ้นชื่อมากที่สุดแล้วเราก็คงจะได้ยินบ่อยๆนะครับก็คือสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีศรีสุริโยพันธ์นะครับหรือว่าที่เรามักจะเรียกชื่อว่านักองค์เองนะครับนักองค์เองเนี่ยก็เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารนะครับแล้วก็ล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็ทรงชุบเลี้ยงนักองค์เองด้วยนะครับในขณะเดียวกันนะครับเจ้านายอื่นๆนะครับอย่างเช่นนักองค์อีแล้วก็นักองค์เผานะครับซึ่งก็เป็นพระญาติพระวงศ์ฝ่ายหญิงของนักองค์เองเนี่ยก็เข้ามาเป็นบาทบริจาริกานะครับของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสีหนาถหรือว่าวังหน้านะครับของในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเจ้านายเขมรเหล่านี้นะครับก็จะได้รับพระราชทานที่ดินสำหรับสร้างวังเจ้าเขมรโดยวังเจ้าเขมรในอดีตเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลข้อควายนะครับหรือว่าตำบลข้อกระบือ ซึ่งปัจจุบันเราไม่เรียกคอกควายหรือว่าคอกกระบือแล้วนะครับ ปัจจุบันเราเรียกว่าแขวงยานนาวาเขตสาทรนะครับ หรือว่าแถวๆเขตยานนาวาเขตสาทรถนนเจริญกรุงเชิงสะพานตากสินนั่นแหละครับ ที่ปัจจุบันนี้กลายเป็นที่ดินราคาแพงริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วัดยานนาวาเองก็ตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็แน่นอนในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็มีการขยายเมืองออกไป ก็มีการย้ายวังเขมรวังของเจ้าเขมรออกไปด้วยนะครับ ในช่วงหลังเองนะครับสำหรับประวัติต่อเนื่องของนักองค์เอง หรือว่าสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุริโยพันธ์เนี่ยนะครับท่านเองก็ได้กลับไปครองกรุงกัมพูชานะครับทั้งเจ้านักองค์เองนะครับแล้วก็ต่อด้วยนักองค์จันทร์นะครับก็คือสมเด็จพระอุทัยราชาธิราชรามาธิบดี ซึ่งแน่นอนว่าเครื่องราชกกุธภัณฑ์นะครับหรือว่าการแต่งตั้งกษัตริย์เขมรในช่วงเวลานั้นเนี่ยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะครับเราก็ถือว่ากัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ยเป็นประเทศราชของเรา เพราะฉะนั้นก็มีการตั้งกษัตริย์ให้นะครับรัตนโกสินทร์เองก็กรุงเทพเองก็เป็นคนตั้งกษัตริย์เขมร ระหว่างที่กษัตริย์เขมรกลับไปอยู่ที่กรุงพนมเปญนะครับไปอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยก็ยังคงมีการเดินทางเสด็จไปมานะครับเพื่อที่จะมาประทับที่กรุงเทพมหานคร เพื่อที่จะเยี่ยมพระญาติพระวงศ์ที่ยังรับราชการอยู่ในราชสำนักสยามนะครับมีการส่งธรรมเนียมปฏิบัติอย่างหนึ่งก็คือส่งพระโอรสนะครับมาคล้ายๆเป็นองค์ประกันนั่นแหละครับนั่นก็คือให้มาเล่าเรียนหนังสือที่กรุงเทพมหานครตามธรรมเนียมโบราณราชประเพณีนะครับซึ่งเหล่าเจ้าชายของราชวงศ์เขมรที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพก็มีหลายๆคนนะครับอย่างเช่นพระบาทสมเด็จพระนโรดมบรมราชเทวาวตารนะครับพระบาทสมเด็จพระศรีสุวัตนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระศรีสุวัตเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในองค์สำคัญนะครับที่เรามักจะพูดถึงบ่อยๆนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นอนุสาวรีย์ของกษัตริย์พระองค์นี้ของเขมรนะครับกษัตริย์พระองค์นี้ของเขมรหรือว่าพระบาทสมเด็จพระศรีสุวัตเนี่ยนะครับถือว่าเป็น ราชการที่มีความสำคัญมากของเขมรนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยกษัตริย์พระองค์นี้เองก็มีความทันสมัยมากในการที่จะส่งกองทัพเขมรเนี่ยไปร่วมในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยนะครับคล้ายๆกับในหลวงรัชกาลที่หกของเรานะครับที่ส่งกองทัพไปร่วมในรัชกาลที่หนึ่งนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งประเทศไทยเราเองก็ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองในช่วงของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับกษัตริย์เขมรพระองค์นี้เองนะครับก็ไปปวารณาตัวเข้าข้างฝ่ายฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เป็นคนที่ช่วยเรียกร้องนะครับสนับสนุนให้ฝรั่งเศสเรียกร้องเอาจังหวัดพระตะบองจังหวัดเสียมราชนะครับสตรึงเตรงแล้วก็เกาะกงคืนจากสยามนะครับเพื่อที่จะรวมชาติเป็นชาติกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครไปเมืองเสียมเรียบนะครับก็จะเห็นอนุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระนโรดมศรีสุวัตเนี่ยนะครับอยู่ที่ทั้งจังหวัดพระวิหารจังหวัดพระตะบองนะครับแล้วก็จังหวัดเสียมเรียบนะครับเพราะว่ากัมพูชาเองก็ คำนึงว่าอ่านเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาในการที่จะเรียกร้องดินแดนคืนจากประเทศไทยนะครับเขาก็สร้างมีกระบวนการสร้างชาติของเขานะครับเราก็ไม่ว่ากันในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะสืบสานกลับไปได้นะครับว่าเออชุมชนชาวเขมรกับชุมชนไทยเนี่ยมันมีความใกล้ชิดกันมากขนาดนั้นนะครับ
คุณกำลังฟังเล่ารอบโลกโดยปิติศรีแสงนามทาง ThaiPBS Podcast
นอกจากแถวแถววัดยานนาวาปัจจุบันหรือว่าตำบลข้อกระบือในอดีตซึ่งปัจจุบันก็ไม่ได้เห็นริ้วรอยหรือว่าร่องรอยของการมีชุมชนเขมรอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีพื้นที่ของชาวเขมรอยู่ในที่อื่นๆของประเทศไทยด้วยนะครับในกรุงเทพด้วยนะครับอย่างเช่นย่านถนนบำรุงเมืองนะครับบริเวณที่ในอดีตเราเรียกว่าบ้านบาทบ้านบาทหรือว่าถนนบำรุงเมืองเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดสะเกษนะครับอ่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนชาวเขมรที่มีขนาดใหญ่มากนะครับอยู่ในประเทศไทยเราด้วยนะครับอยู่ในกรุงเทพเราด้วยชาวเขมรกลุ่มนี้นะครับเป็นชาวเขมรที่ถูกกวาดต้อนมาจากคราวสงครามในสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งนะครับแล้วก็โปรดเกล้าให้มีการตั้งพื้นที่ของชาวเขมรอยู่ริมริมคลองรอบกรุงแต่คราวนี้เป็นฝั่งตะวันตกละเมื่อกี้นี้ฝั่งตะวันออกใช่ไหมครับไปทางบางลำพูนะครับฝั่งตะวันตกก็คือย้ายกลับมาทางด้านทางด้านที่เป็นถนนบำรุงเมืองณปัจจุบันนะครับใกล้ๆกับวัดสะเกษใกล้ๆกับวัดราชนัดดานะครับบริเวณตรงนั้นน่ะมีคูคลองหลายแห่งนะครับแล้วก็มีพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับที่มีน้ำล้อมรอบเลยนะครับมีคลองต่างๆล้อมรอบแล้วก็พระราชทานที่ดินผืนนั้นให้กับเขมรอยู่นะครับเรียกว่าเป็นเกาะเขมรนะครับแล้วก็ในเกาะเขมรเนี่ยช่างฝีมือเขมรที่ย้ายมาอยู่ส่วนใหญ่ก็มีความเชี่ยวชาญในการทำบาตรพระครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็เลยถูกเรียกว่าเป็นบ้านบาตรปัจจุบันในชุมชนบ้านบาตรก็ยังมีการทำบาตรพระเป็นอุตสาหกรรมใหญ่อยู่นะครับแล้วก็ต่อยอดมาจนถึงเอาบาตรพระเนี่ยไปขายบริเวณถนนที่ต่อมาจากทางด้านเสาชิงช้านะครับที่เรามักจะไปซื้อเครื่องสังฆภัณฑ์ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าในบริเวณตรงนี้เนี่ยหลายๆครอบครัวปัจจุบันก็เลิกอาชีพทำบาตรพระไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความเป็นเขมรอยู่ในอยู่ในสายเลือดอีกต่อไปเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ประวารณาตัวเองกลายเป็นคนไทยไปหมดแล้วด้วยเช่นเดียวกัน อีกพื้นที่หนึ่งนะครับซึ่งน่าจะยังเป็นพื้นที่เดียวเท่านั้นนะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและยังมีความเป็นชุมชนเขมรยังคงมีรากแล้วก็มีการทำประเพณีวัฒนธรรมมีงานรื่นเริงแบบเขมรอยู่นะครับก็คือบริเวณวัดคอนเซปชันกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเขมรที่ประวารณาตัวให้นับถือศาสนาแคทอลิกเพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีเมื่อล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเทครัวกลุ่มนี้มาไม่ว่าจะเป็นของเขมรหรือว่าของยวนเวียดนามนะครับถ้าเป็นกลุ่มแคทอลิกเนี่ยก็จะพระราชทานที่ดินให้อยู่ใกล้ๆกันกับวัดที่เป็นวัดแคทอลิกด้วยก็คือวัดคอนเซปชัน ซึ่งวัดคอนเซปชันก็ถือว่าเป็นวัดคาทอลิกแห่งแรกเลยนะครับของกรุงเทพมหานคร วัดคอนเซปชันอยู่ที่ไหนนะครับ วัดคอนเซปชันก็อยู่แถวๆซอยสามเสนนะครับ แถวๆโรงพยาบาลวชิระนะครับ เขตดุสิต แถวนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ชุมชนของทั้งชาวเขมรที่นับถือคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เช่นเดียวกับเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านของชาวยวนนะครับที่นับถือโรมันคาทอลิกนะครับ แล้วก็เป็นที่ตั้งของบาทหลวงฝรั่งนะครับ ถ้าเกิดเราเคยได้ยินชื่อบาทหลวงปาเลกัวเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ บ้านเรือนของชาวเขมรกลุ่มนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดราชาธิวาสวรวิหารนะครับ แล้วก็วัดคอนเซปชันนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ารัชกาลที่สี่ก่อนที่จะขึ้นครองราชย์เป็นล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ในคราวที่ทรงออกผนวดเนี่ย ท่านก็ผนวดแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดราชาธิวาสนี่แหละ แล้วก็สามารถที่จะเดินข้ามสะพานไปที่วัดคอนเซปชันได้ แล้วก็มีพระสหายเป็นสังฆราชอยู่ที่วัดคอนเซปชันนั่นก็คือสังฆราชปาเลกัว ท่านก็เลยได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ ได้เรียนรู้ภาษาฝรั่งเศส ได้เรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ ได้เรียนรู้เรื่องคณิตศาสตร์นะครับ ก็อยู่ในชุมชนแห่งนี้นะครับ ชุมชนแห่งนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถูกเรียกว่าเป็นบ้านเขมรนะครับ แล้วก็วัดคอนเซปชันเองเนี่ยก็มีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งว่าวัดเขมรนะครับ ปัจจุบันนี้น่าจะเป็นชุมชนเขมรเพียงชุมชนเดียวนะครับในกรุงเทพมหานครที่ยังคงสภาพความเป็นชุมชนอยู่ โดยงานสำคัญที่ที่มักจะเกิดขึ้นในภูมิภาคของเขมรนะครับ ในบริเวณนี้แล้วก็เป็นงานประจำปีที่หลายๆคนมักจะไปชื่นชมไปยินดีด้วยนะครับ นั่นก็คือประเพณีศาสตร์เดือนสิบนะครับ หรือว่าที่ชาวเขมรจะเรียกว่าประเพณีแซนโตนยานะครับ แซนโตนยานี่ก็เป็นประเพณีสำคัญของชาวไทยเชื้อสายเขมรนะครับ ในอีสานใต้เนี่ยจัดกันทุกจังหวัดเลยนะครับ สุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยมีงานเหล่านี้หมดนะครับ มุกดาหาร อุบลราชธานีก็มีงานประเพณีศาสตร์เดือนสิบ ประเพณีนี้เป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับศาสนาผีครับ อย่างที่เราเคยเล่าไปในรายการของเราหลายๆครั้งนะครับ ว่าศาสนาผีคือศาสนาที่มาอยู่ก่อน และหลังจากนั้นศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์ก็ตามเข้ามา เพราะฉะนั้นศาสนาพราหมณ์ศาสนาผีศาสนาพุทธก็ผสมปนเปกันกลายเป็นศาสนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละ เพราะฉะนั้นในทุกๆวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบ จนถึงวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี ประมาณครึ่งเดือนเนี่ยนะครับ ก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาเชื่อกันว่าผีบรรพบุรุษในชุมชนเนี่ยจะสามารถที่จะผ่านจากจักรวาล มัลติเวิร์ส ของจักรวาลผีเนี่ยมาอยู่ในจักรวาลของมนุษย์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์ที่เป็นลูกหลานก็มีหน้าที่ที่จะนำอาหารคาวหวานเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ โดยเฉพาะข้าวต้มมัด ซึ่งข้าวต้มมัดเนี่ยภาษาเขมรเรียกว่าบายเบนนะครับมาเซ่นไหว้นะครับหรือว่ามาแซนเขาจะใช้ว่ามาแซนหรือมาเซ่นไหว้พิธีนี้เรียกแซนโตนตานะครับเพื่อที่จะมาแซนดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับเพราะว่าเชื่อว่ามันเป็นเวลาที่จักรวาล multiverse ที่เรียกว่าโยมโลกเนี่ยเปิดประตูแล้วมาเชื่อมกับ multiverse ที่เรียกว่าโลกมนุษย์นะครับให้ดวงวิญญาณเนี่ยสามารถที่จะมาพบปะกับลูกหลานและให้ลูกหลานได้อุทิศส่วนกุศลไปให้ ศาสนาและก็ประเพณีเหล่านี้เนี่ยเป็นประเพณีที่เหมือนกันหมดนะครับอย่างเช่นศาสนาผีที่มาผสมกับศาสนาพราหมณ์ก็กลายเป็นพระราชพิธีอย่างเช่นต้องมีพราหมณ์ต้องมีกษัตริย์มาทำหน้าทำหน้าที่ที่เรียกว่าจรดพระนางคัน คำว่าจรดพระนางคันในพิธีแรกนาขวัญเนี่ยคำว่าจรดพระนางคันเป็นภาษาเขมรนะครับและปัจจุบันนี้เนี่ยเจ้านโรดมศรีหมุนีเองก็ยังเสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานในพิธีจรดพระนางคันใน ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ประเทศไทยเรามีวันหยุดพืชมงคลนี่แหละครับก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันประเทศไทยมีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเขมรก็มีจรดพระนางคันแรกนาขวัญด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเอ่อเรื่องราวต่างๆของสองชนชาตินี้มันมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากนะครับแล้วก็พอย้อนกลับมาถึงเพลงกล่อมเด็กของเขมรนะครับเพลงกล่อมเด็กของเขมรเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพลงที่มีความสำคัญนะครับจริงๆแล้วเพลงกล่อมเด็กเนี่ยเป็นเพลงที่สะท้อนจิตวิญญาณสะท้อนความเป็นอยู่หลายๆอย่างของคนในแต่ละพื้นที่ได้นะครับเพลงกล่อมเด็กของไทยก็แสดงอัตลักษณ์ของความเป็นไทยเพลงกล่อมเด็กของเขมรก็เช่นเดียวกันและเพลงเขมรกล่อมลูกเนี่ยแหละครับที่เมื่อกี้นี้ผมเปิดให้ฟังตอนเปิดรายการเนี่ยก็กลายมาพัฒนามากลายเป็นเพลงไทยเดิมเพลงหนึ่งซึ่งมีความหมายมากๆนั่นก็คือเพลงเขมรกล่อมลูกซึ่งเป็นเพลงไทยแบบเพลงเถาสองชั้นและเพลงนี้มีความสำคัญมากๆด้วยนะครับแล้วก็กลายเป็นอีกหนึ่งเพลงที่กลายเป็นเพลงไทยที่พัฒนาต่อยอดมาจากเพลงเขมรกล่อมลูกและกลายเป็นเพลงที่เราคนไทยคุ้นชินกันมากที่สุดเวลาเราฟังเพลงไทยเดิมด้วยนะครับเพลงนี้หรือว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นนะครับเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสตำบลไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งครั้งที่สำคัญก็คือครั้งที่ท่านเดินทางไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด แน่นอนว่าการล่องจากลำน้ำแควน้อยขึ้นไปจนถึงบริเวณที่มีความสำคัญมากๆนั่นก็คือน้ำตกไทรโยคที่บริเวณน้ำตกไทรโยคเนี่ยโอ้โหความสวยงามของธรรมชาติเนี่ยนะครับก็ทำให้ ทางล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าแล้วก็ข้าราชการระดับสูงที่เสด็จประพาสไปด้วยกันเนี่ยเกิดความประทับใจมากนะครับประทับใจมากถึงขนาดไหนนะครับประทับใจมากถึงขนาดที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเองเนี่ยทรงพระราชนิพนธ์โคลงบรรยายทัศนียภาพที่สวยงามของน้ำตกไทรโยคเอาไว้ครับ รัชกาลรัชกาลที่ห้าบรรยายเอาไว้เพราะมากนะครับในคราวเสด็จในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ไว้ดังนี้ครับผมขออนุญาตนำบางส่วนมาอ่านให้ฟังนะครับนกยุงหางยาวเฟื้อยร้องเจ้ยแจ้วก๊อกก๊อกก๊อกแล้วกระโต้งโหง กระสาแดงแฝงตอทำคองงพอปลาหุบหุบโพรงกืนพลองคอสาลิกาเกาะกิ่งต้นไม้โกลนเต้นกระโจนแจจันพูดกันจ้อยังพวกฝูงเจ้าขุนทองจับกองอเสียงแจ้จ้อเจรจาภาษากันนะครับอันนี้เป็น ฝีฝีพระหัตถ์นะครับของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าในขณะที่อีกหนึ่งพระองค์นะครับซึ่งก็เป็นเจ้านายที่มีความสำคัญมากเพราะเป็นสถาปนิกแห่งกรุงสยามเลยนะครับนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ในขณะนั้นเนี่ยก็ตามเสด็จด้วยนะครับท่านมีพระชนมายุเพียงแค่สิบสี่พรรษาเท่านั้นแต่ว่าท่านเองเนี่ยเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญมากนะครับในการตีระนาด มีคนเล่ากันว่ากรมพระยานฤทธิ์เนี่ยเวลาเดินทางไปที่ไหนเนี่ยจะต้องม้วนเอารางของระนาดเนี่ยนะครับไปทุกที่ด้วยนะครับแล้วก็พอถึงเวลาว่างๆก็เอารางของระนาดที่ม้วนมาไม่ได้มีตัวนะครับก็เอารางนี่ไปขึงกับกาบเรือแล้วก็ซ้อมระนาดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คราวเสด็จในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยนะครับสมเด็จเจ้าพระยากรมพระยานฤทธิ์เนี่ยก็ดำรงตำแหน่งแล้วนะครับเป็นผู้บัญชาการกรมยุทธนาธิการนะครับแล้วก็เสด็จประพาสในรูกับในหลวงรัชกาลที่ห้าที่น้ำตกไทรโยคด้วยเพราะฉะนั้นพอเสด็จคราวนี้นะครับก็มีการแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งพระองค์เนี่ยนำเอาทำนองเพลงที่เมื่อกี้เนี้ยผมเปิดให้ฟังตอนแรกก็คือเพลงเขมรกล่อมลูกสองชั้นซึ่งก็เป็นเพลงไทยเก่าแก่ที่ได้สำเนียงเขมรเนี่ยนะครับมาขยายทำนองต่อให้กลายเป็นเพลงไทยสามชั้นตามแบบแผนทฤษฎีการแต่งเพลงของไทยนะครับแล้วก็เอาเพลงเขมรกล่อมลูกเนี่ยมาขยายทำนองให้มีความไพเราะลึกซึ้งนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่เหมาะกับการชมทัศนียภาพที่สวยงามของบริเวณน้ำตกไทรโยคเป็นอย่างยิ่งแต่ในคราวนั้นเองเนี่ยทุกคนก็ยังเรียกเพลงนี้อยู่นะครับที่มีการขยายจากเพลงสองชั้นเป็นเพลงสามชั้นว่าเพลงเขมรกล่อมลูกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการนำเอาเนื้อเพลงมาใส่เพื่อที่จะบรรยายเหตุการณ์ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนไทรโยคเยือนกาญจนบุรีครั้งนั้นเนี่ยเข้ามาเป็นเนื้อเพลงของเพลงนี้นะครับแล้วก็ได้มีการนำออกบรรเลงถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นครั้งแรกในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งก็เป็นที่พอพระราชหฤทัยแล้วก็ได้รับความนิยมจากผู้ที่ได้ฟังเป็นอันมากนะครับก็เลยใครๆก็อยากจะฟังครับเพลงเขมรกล่อมลูกในเวอร์ชั่นที่กรมพระนฤทธิ์เนี่ย เล่นนะครับในคราวที่เดินทางไปน้ำตกไทรโยคนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยเรียกเพลงนี้กันว่าเป็นเพลงกล่อมลูกนะครับแต่เป็นเพลงกล่อมลูกอะไรล่ะเป็นเพลงเขมรกล่อมลูกอันไหนทุกคนก็เรียกกันว่าเพลงเขมรกล่อมลูกเพลงเขมรกล่อมลูกเพลงเขมรอะไรสักเพลงหนึ่งนี่แหละที่ไม่ใช่เพลงเขมรกล่อมลูกธรรมดาแต่เป็นเพลงเขมรกล่อมลูกที่บรรเลงที่น้ำตกไทรโยคจนในที่สุดโดนกล่อนไปเรื่อยๆเพลงนี้ก็เลยถูกเรียกชื่อว่าเป็นเพลงเขมรไทรโยคครับและเพลงเขมรไทรโยคเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพลงไทยเดิมซึ่งผมคิดว่าพอใครได้ฟังทำนองก็รู้จักแล้วก็คลอตามได้ทุกคนนะครับเพลงเขมรไทรโยคเพราะฉะนั้นดนตรีไทยดั้งเดิมเองก็มีรากนะครับแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมของอาเซียนมาต่อเนื่องยาวนานนะครับสำเนียงของเขมรกล่อมลูกก็ถูกพัฒนาต่อมาเป็นสำเนียงเขมรไทรโยคนะครับเช่นเดียวกับอีกหลายๆเพลงไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่าลำขวานลาวดวงเดือนแขกมอญบางขุนพรหมแขกบรเทศนะครับก็ล้วนแล้วแต่มีสำเนียงของเชื้อสายต่างๆชาติพันธุ์ต่างๆที่หลอมรวมกันจนกลายเป็นกรุงเทพมหานครแล้วเราก็ได้ยินได้ฟังเพลงไทยเหล่านี้แหละจนเราคุ้นหูแล้วก็เรียกมันได้อย่างเต็มปากว่าเป็นเพลงไทยเดิมแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเพราะนั้นกรุงเทพไม่ได้เกิดขึ้นจากคนไทยนะครับแต่กรุงเทพเกิดขึ้นจากการที่คนไทยหลอมรวมกับทุกชาติพันธุ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และชาวตะวันตกชาวจีนชาวญี่ปุ่นชาวอาหรับชาวเปอร์เซียชาวอินเดียใต้กลายเป็นคนกรุงเทพอย่างที่เราภาคภูมิใจในทุกวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอปิดรายการโดยให้คุณผู้ฟังได้มีโอกาสได้รับฟังนะครับเพลงเขมรไทรโยคเป็นการปิดรายการครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าวันนี้ผมปิติศรีแสงนามขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเล่ารอบโลกได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast และติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้ที่สื่อสังคมออนไลน์ Thai PBS Podcast ทั้ง Facebook Instagram YouTube และ Twitter